และใช้โยมอุปัฏฐากที่เป็นผู้ชายไม่ได้เหรือมันจะตายเหรือท่าน ผมนี่อคติเลยนะถ้าพระองค์ไหนที่ว่ามีสีกาเป็นโยมอุปัฏฐากเนี่ย ผมอคติครับ พระองค์ไหนก็ช่างถ้ามีสีกาเป็นโยมอุปัฏฐากผมอคติครับ ก็ใช้ผู้ชายไปสินะครับ ใช้ผู้ชายเข้าไปเป็นโยมอุปัฏฐากนะครับ เอาผู้หญิงไปใกล้ชิดนี่ไม่ได้ครับผู้หญิงมันชอบข่มกัน นะครับ อาจจะจิตใจไม่มีอะไรอ่ะอาจจะจิตใจดีก็ได้นะครับอยากจะทำบุญแต่ก็อยากแสดงตัวเป็นคนสนิท ของพระดัง ของเจ้าวาด ภาพมันก็จะออกมาไม่งาม พระที่เหลืออยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปไหนชั้นไหนนะครับ ที่มีสีกาเป็นโยมอุปัฏฐากนะฮะ บอกให้สีกาออกไปไกลๆนะครับ และใช้โยมอุปัฏฐากที่เป็นผู้ชายไม่ได้เหรือมันจะตายเหรือท่าน ใช้โยมอุปัฏฐากเป็นผู้ชายนะโยมใกล้ชิดเป็นผู้ชายนะครับ ไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องไปใช้ผู้หญิง นะ ไม่เข้าใจ